สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบชวนทำหมูกรอบค่ะ หมูกรอบจากหม้ออบลมร้อนนะคะ ง่ายๆค่ะ ส่วนผสม2อย่าง ไม่ต้องต้ม ไม่ต้องจิ้ม ไม่ต้องตากแดด มาดูกันจ้า ส่วนผสมอย่างแรกนะคะ หมู3ชั้น1กิโลค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบแบ่งเป็น2ชิ้นนะคะ จากนั้นเราบั้งตามชิ้นที่เราต้องการเลยนะคะ ขนาดคำที่เราต้องการแบบนี้เลยค่ะ บั้งให้ทั่วเลย แล้วลงด้วยเกลือชมพูค่ะ 1ช้อนชาค่ะ ลงให้ทั่วทั้งหน้าทั้งหลังและในร่องที่เรากรีดด้วยนะคะ แล้วนำเข้าอบในหม้ออบลมร้อนค่ะ ใช้ไฟอยู่ที่ 200-220 นะคะ เป็นเวลา 20 นาทีค่ะ เอาด้านหนังขึ้นก่อนนะคะ ครบเวลาแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ หนังจะมีแห้งๆแล้วนะคะ จากนั้นเราพลิกกลับด้านค่ะ อบต่ออีก 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวป้าเจี๊ยบอธิบายหม้ออบลมร้อนของป้าก่อนนะ ที่บ้านป้าเนี่ย ตัวปรับอุณหภูมิความร้อนน่ะมันเสีย ที่เห็น 180 ไม่ใช่นะคะ มันเป็น 200 ถึง 220 เลยนะคะ นี่ก็ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เรามาดูกัน เหลืองสวยเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ด้านที่เป็นเนื้อนะคะ เดี๋ยวเรากลับด้านอีกทีนึงนะคะ เราพลิกกลับด้านเพื่อจะอบหนังให้มันกรอบนะคะ ความสุกได้แล้ว วันนี้ป้าเจี๊ยบจะลดไฟลงนิดนึงนะคะ ประมาณ 190 นะคะ 20 นาทีค่ะ แต่ว่าเราต้องคอยสังเกตด้วยนะคะ ถ้ามันสุกพองแล้วก็พอนะคะ ค่ะ นี่ก็ผ่านไป 15 นาทีแล้วนะคะ มาเปิดดู ว่ามีตรงบางส่วนที่ไหม้ด้วยนะคะ ไฟมันแรงนะ ตรงส่วนไหนที่มันไหม้นะคะ หรือว่าเกรียมไปแล้วป้าเจี๊ยบก็จะขูดออกนะคะ เรามาหั่นดูกันค่ะ หนังหมูจะกรอบมากๆเลยค่ะ เนื้อหมูฉ่ำนะคะ ไม่แห้งนะคะ สุกดีค่ะ กำลังกินเลยค่ะ เรามาทวนขั้นตอนการอบอีกทีนึงนะคะ หลังจากที่เราทาเกลือเลยเรียบร้อยแล้วนะคะ วางในหม้ออบลมร้อน ให้เอาด้านหนังขึ้นก่อนนะคะ ปรับไฟอยู่ที่ 200 ถึง 220 องศานะคะ
เนื้อข้างในฉ่ำมาก
20 นาที เมื่อครบเวลาแล้วพลิกกลับด้านเอาด้านเนื้อขึ้นนะคะ
ไม่แห้ง
อบต่ออีก 20 นาที แล้วเมื่อครบเวลาให้พลิกกลับด้านหนังขึ้นมานะคะ อบไฟ 190 องศา 15 นาทีนะคะ เท่านี้ก็ได้กินแล้วค่ะ ไม่ต้องจิ้ม ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องต้ม ง่ายมากๆค่ะ แค่ทาเกลือเท่านั้นเอง แล้วก็หั่นตามร่องเราเลย สูตรนี้นะคะเจี๊ยบได้มาจากพี่นกนะคะ หรือมาดามนกเมืองแพร่นะคะ ทานคีโต 1000% นะคะ สูตรนี้พี่นกจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใช้วิธีเดียวกันเลยค่ะ แต่พี่นกใช้เกลือดำนะคะ แต่ป้าเจี๊ยบไม่มีก็เลยใช้เกลือชมพูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามป้าเจี๊ยบชวนทำด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วหมูกรอบจากหม้ออบลมร้อน ไปกินกันจ้า